สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูต้นพริกต้นเดิมนะคะ ที่ช่วงหน้าแล้งจะตายแหงแก่ แต่ว่าช่วงนี้ได้น้ำฝนมาก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ออกดอกเต็ม ไม่ใช่ออกดอกสิ ออกผล ผลพริกเต็มเลยค่ะ ว้าว อันนี้เราก็จะได้ไม่ต้องซื้อ ซื้อพริกกิน เวลาจะทำทีเราก็มาเด็ดที่ต้นค่ะ ว้าว ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ว้าว โอ้ สุดยอดเลย ต้นนี้อยู่ อยู่ยงคงกระพันมา มา มานานนะคะเนี่ย เดี๋ยวแบบแห้งเกือบตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่อะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มีแมวมาแจมด้วย โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ บ๊ายบาย